สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ผมเรียนอยู่ชั้นม หก ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หนึ่งนั้น ทางโรงเรียนก็ได้มีการจัดค่ายให้กับนักเรียนชั้นม หก ผมก็เลยเป็นหนึ่งในนั้นที่จะต้องไปร่วมกิจกรรม สำหรับค่ายนี้ก็จะจัดการสองวันหนึ่งคืน จัดที่โรงเรียนเลยครับ ในเช้าของวันเสาร์ ผมก็เตรียมกระเป๋าสัมภาระ เพราะจะต้องไปค้างคืนที่โรงเรียนด้วยหนึ่งคืน ไปถึงที่โรงเรียน ในช่วงเวลากลางวันนั้น ก็มีการอบรมและทำกิจกรรมต่างๆ จนกระทั่งเมื่อตกค่ำก็มีกิจกรรมภาคค่ำต่อ จนเสร็จประมาณสามทุ่มได้ ก็เลยเข้านอน แต่เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่เพื่อนๆมารวมตัวกันแล้วจะนอนกันหลับ มีเพื่อนคนหนึ่งก็เลยเสนอกันว่า เฮ้ย เรามาเล่าเรื่องหลอนๆกันไหม เพื่อนทุกคนก็เห็นด้วย เพราะบรรยากาศมันก็ได้ เพื่อนแต่ละคนก็สลับกันเล่าเรื่องของตัวเองที่เคยเจอและเคยได้ยินมา จนกระทั่งมาถึงผม ผมก็พูดขึ้นมาว่า เรื่องนี้น่ะ บางคนก็น่าจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วล่ะ แต่จะได้ยินมาแบบไหนนั้นก็ไม่รู้นะ แต่ที่กูจะเล่านี้ กูได้ฟังมาจากรุ่นพี่คนหนึ่ง เรื่องนั้นมันก็เกิดขึ้นตอนที่รุ่นพี่คนนี้กำลังเรียนอยู่ พี่เขาก็เล่าว่า มีครูอยู่คนหนึ่ง ครูคนนี้ก็สอนวิชาภาษาไทย แถมหน้าตาดีและก็สวยมากด้วย แกชื่อว่าครูอุ้ม แกกำลังคบอยู่กับครูผู้ชายคนหนึ่ง ที่สอนอยู่ในโรงเรียนนี้เหมือนกัน เห็นว่าสอนวิชาพละนะ แกชื่อว่าครูเมธี ครูเขาก็หน้าตาหล่อเท่เช่นกัน แต่ทั้งสองคนนั้นก็คบกันแบบปิดๆนะ ไม่ได้เปิดเผยให้ใครทราบ อาจจะด้วยหน้าที่การงาน และทำงานอยู่ที่เดียวกันอีก ก็เกรงว่าจะดูไม่ดี เวลาที่แกไปสอนนักเรียนนะ ก็จะทำตัวดูปกติเหมือนกับเพื่อนครูคนอื่นๆนั่นแหละ แต่เมื่อวันหยุดหรือหลังเลิกเรียน แกก็จะแอบไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด สำหรับครูที่เป็นเพื่อนสนิทกับครูทั้งสองคนนั้น ก็พอจะรู้บ้างแหละ แต่ก็ไม่มีใครพูดกัน ครูอุ้มจะพักอยู่ที่บ้านพักในโรงเรียนนี่แหละ และผมก็พูดขึ้นมาว่า ก็บ้านพักหลังสุดท้ายนั่นไง ส่วนครูเมธีนั้นก็จะเช่าบ้านพักอยู่ข้างนอก ก็ไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยๆ เรื่องราวของครูทั้งสองนั้นก็คิดว่าจะแฮปปี้ แต่ที่ไหนได้ ครูเมธีนั้นแอบคบกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง โดยที่ครูอุ้มนั้นไม่เคยรู้มาก่อนเลย ครูเมธีคบกับผู้หญิงคนนั้นก่อนที่จะมาคบกับครูอุ้มอีก ส่วนผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้เป็นครูนะครับ เห็นเขาพูดกันว่าเป็นสาวออฟฟิศทำงานบริษัท และก็คบมาก่อนครูอุ้มอีกด้วย โดยที่ครูอุ้มนั้นไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นโดนหลอกมาตลอด จนกระทั่งมารู้ความจริง มีอยู่วันหนึ่ง ไม่รู้ว่าครูเมธีพลาดเวลายังไง จนทั้งสองคนนั้นรถไฟชนกันมาเจอกันจนได้ แล้วในวันนั้นครูอุ้มก็นัดกับครูเมธีแล้วล่ะ ว่าจะไปหาที่บ้านพัก แต่เมื่อครูอุ้มไปถึงที่บ้านพักของครูเมธี ก็พบว่า เห็นครูเมธีนั้นอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ครูอุ้มก็เลยเข้าไปแบบโกรธโมโหมาก ด่าผู้หญิงคนนั้นไปเสียหายหายว่ามาแย่งแฟนของกูทำไม จนสุดท้ายผู้หญิงคนนั้นก็สวนกลับมาว่า มึงนั่นแหละที่มาทีหลังกู มึงนั่นแหละที่แย่งแฟนกู และพอครูอุ้มได้ยินแบบนั้นก็นิ่งไปสักครู่ แล้วก็หันไปพูดกับครูเมธีว่า นี่มันยังไง จนทั้งสามคนมีปากเสียงทะเลาะกัน สุดท้ายแล้วครูอุ้มก็มารู้ความจริงทั้งหมด จึงรับสภาพทนไม่ไหว ก็เลยรีบหนีกลับบ้านไป ครูเมธีก็พยายามที่จะโทรมาง้อ แต่ฝ่ายครูอุ้มนั้นไม่รับโทรศัพท์ปิดเครื่องไปเลยจนมาถึงตอนเช้าของอีกวัน เพื่อนของครูอุ้มไปเคาะประตูเรียกครูอุ้ม เพราะปกติแล้วจะออกไปหาอะไรกินกันในตอนเช้าพร้อมๆกัน แต่ที่ไหนได้ เมื่อเปิดประตูเข้าไป กับเห็นร่างของครูอุ้ม ที่ผูกคอตายอยู่ที่ราวบันได คอพับ ตาถลน ลิ้นจุกปาก ที่คอก็เริ่มมีรอยเขียวช้ำ คาดว่าน่าจะตายตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ข่าวการตายของครูอุ้ม แพร่กระจายไปทั่วทั้งโรงเรียน และชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียน ทุกคนในโรงเรียนก็สงสัยถึงสาเหตุการตายของครูอุ้ม เพราะแกก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร และเมื่อตำรวจมาเค้นเรื่องจากเพื่อนสนิทของครูอุ้ม ก็ได้ความมาว่าต้องเป็นเรื่องชู้สาวแน่ๆ จนตำรวจก็ไปเค้นถามจากครูเมธี ก็สรุปได้ว่าครูอุ้มฆ่าตัวตาย ก็เพราะสาเหตุมาจากชู้รัก จนเรื่องคดีความก็จบไป แต่เรื่องราวความเฮี้ยนของครูอุ้มนั้นยังไม่จบ หลังจากที่เรื่องนั้นผ่านไป ครูเมธีก็ย้ายออกไปจากโรงเรียนนี้ คาดว่าน่าจะทนเห็นสภาพไม่ไหว หรือวิญญาณของครูอุ้มตามจองเวรจองกรรมก็เป็นไปได้ ครูเมธีก็เลยย้ายออกไป แต่ความเฮี้ยนของครูอุ้มนั้นก็ยังอยู่ นี่เป็นเรื่องเล่าของภารโรงคนหนึ่ง แกบอกว่า หลังจากที่บ้านพักของครูอุ้มได้ถูกปิดตายไปแล้ว เวลาที่ลุงภารโรงเดินผ่านบ้านหลังนั้นทีไร กลับได้ยินเสียงเหมือนข้าวของตกบ้าง บางทีก็ได้ยินเหมือนมีคนเดินไปเดินมาอยู่ในบ้าน เพราะบ้านพักครูนั้นเป็นบ้านไม้สองชั้น ปกติแล้วถ้าคนเดินไปมาก็จะได้ยินเสียง แต่เนี่ย มันไม่ปกติสิ เพราะบ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่ ยิ่งเล่าก็ยิ่งขนลุก และมีเพื่อนของครูอุ้มที่เป็นครูสอนคณิตก็เจอ แกบอกว่า เวลากลางค่ำกลางคืน มักจะเห็นเงาสีดำๆเดินไปเดินมาอยู่ในบ้านหลังนั้น จนครูบางคนต้องพากันย้ายออกไปหาบ้านเช่าข้างนอกอยู่ ผมเล่ามาถึงตอนนี้ ก็หันไปดูหน้าเพื่อนแต่ละคน มันทำหน้าแบบหวาดกลัวและขนลุกมาก มีเพื่อนคนหนึ่งมันก็พูดขึ้นว่า เฮ้ย มึงอย่าเล่าต่อเลย เนี่ยมันก็ดึกแล้วนะ กูกลัว เดี๋ยวกูนอนไม่หลับ แต่ก็มีเพื่อนอีกคนที่บอกว่า ไหนๆก็เล่าแล้ว เล่าให้จบเถอะ ผมก็เลยเล่าต่อ ก็นั่นแหละ พวกมึงไม่เคยสงสัยหรอ ว่าทำไมผอ.จึงสั่งห้ามนักหนา ว่าอย่าไปเล่นแถวบ้านพักหลังนั้น เพราะมันก็เคยมีเหตุการณ์อยู่ว่า มีนักเรียนชายอยู่สองคน ที่เล่นกันอยู่หลังเลิกเรียน จนเล่นพิเรนเข้า พากันไปเล่นที่บ้านพักหลังนั้น จนครูและผู้ปกครองก็ตามหากันวุ่นวายทั้งโรงเรียนเลยนะ และสุดท้ายก็ไปเจอว่าเด็กทั้งสองคนนั้นนอนสลบอยู่ในบ้านหลังนั้น โชคดีนะที่ไปเจอก่อน และจึงนำส่งโรงพยาบาลได้ทัน จากนั้นผอ.ก็เลยสั่งห้ามนักเรียนทุกคน ไม่ให้ไปเล่นที่บ้านพักครูอีกเด็ดขาด เรื่องราวความหลอนของบ้านพักครูหลังนั้นมันก็มีมาเรื่อยๆ ผอ.ก็เคยให้พระมาเชิญดวงวิญญาณมาสวดส่ง แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะวิญญาณของครูอุ้มนั้นอาฆาตแดงหนักมาก ส่วนครูเมธีที่เป็นต้นเหตุนั้น ได้ข่าวมาว่า หลังจากที่แกย้ายออกไปจากโรงเรียนแห่งนี้แล้ว แกก็กลายเป็นคนบ้าๆบอๆ พูดไม่รู้ความ มีอาการหลอน เอาแต่พูดพร่ำอยู่ว่า กลัวแล้ว ผมขอโทษ พูดอยู่อย่างนั้น จนไม่สามารถทำหน้าที่สอนได้ ทางพ่อแม่ของครูเมธีก็เลยให้ลาออก และพากลับไปดูแลรักษาที่บ้าน ส่วนผู้หญิงคนนั้นที่คบกับครูเมธี ก็บอกเลิกเพราะอยู่ทนรับสภาพไม่ไหวเช่นกัน สุดท้ายแล้วครูเมธี ก็ได้รับผลกรรมที่ได้ทำเอาไว้ จนไม่เหลือใครเลย พอผมเล่าจบมีเพื่อนคนหนึ่ง ที่มันไม่กลัวอะไรเลยมันก็เลยพูดว่า น่าจะไปลองเนาะ และมีเพื่อนอีกคนก็สวนกลับไปว่า เนี่ยมึงจะบ้าหรอเฮี้ยนขนาดนี้กูไม่เอาด้วยหรอก เพื่อนหลายคนก็กลัวเช่นกัน จนกระทั่งครูผู้คุมก็เดินเข้ามา แล้วก็พูดว่าครูบอกให้นอนกันได้แล้ว เดี๋ยวก็เจอดีกันหรอก พวกผมก็เลยรีบกลับไปที่นอนใครที่นอนมันอย่างไว จนเมื่อผมมานอนที่นอนแล้วก็นึกถึงคำพูดที่ครูบอกว่า เดี๋ยวจะเจอดีหรอก เอ๊ะ ครูหมายความว่าอย่างไรนะ เจอดีกับครู หรือว่าเจอดีกับ ผีครูอุ้มกันแน่ นั่นแหละครับ คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย สำหรับคุณผู้ฟังที่เพิ่งมาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมนะไปกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรา ในค่ำคืนนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีประสบการณ์หลอนๆก็สามารถส่งเข้ามาเล่ากันได้ที่แฟนเพจเรื่องเล่าหลอนๆนะคะ ในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ